สายบุญนะมากราบไหว้ พ่อปู่แม่ย่านะที่วังพญานาคเขาน้อยตาคีนะ กลับไปรวยๆจะขอธูปเทียนพระอาจารย์ เอาละ เดี๋ยวว่าตรงพ่อปู่นี่ก็ได้ ไปนั่งไหว้พ่อปู่ไป กลับไปลูกหลานสายนาคา สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะพ่อปู่นะ เอาดอกไม้ไว้ที่พ่อปู่สักช่อนึงก็ได้แล้วก็ธูปไปติดข้างใน เอาแมวเหมียวลงมาเร็ว แมวเหมียวลงมาเร็ว <laughs> จ้ะไปปักข้างใน เนี่ยตรงกระถางนะนั่นแหละ อธิษฐานเลย จ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยว 1 2 3โอเค เติมน้ำ ในวังนะฮะเนี่ย ตอนนี้ได้เอากระถางบัวมาถวาย 4กระถางแล้ว ค่อยๆเทค่อยๆเท เติมให้ เอาใส่เลยใส่เลย นั่น เท ออกไปด้านหน้าเลยอ่ะ เนี่ยเติมน้ำในวัง สาธุสาธุกลับไปรวยๆถูกหวยเลยนะ ลมแกง
มีสอง
เติมน้ำในวังนะฮะ ใครที่จะมาขอโชคขอลาภก็ได้เชิญนะฮะ เติมน้ำในวัง สดชื่นนะ อันนี้เป็นกระถางบัวนะฮะที่ปลูกถวายให้ ตอนนี้ได้4กระถางนะฮะ ถ้า10กระถางก็จะเต็มพอดี
ไม่รู้ว่าถ้าน้ำเต็มๆดูสวยนะ
สวยฮะ
ผมนี่แหม จะไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนจะไปเที่ยวพม่าซะหน่อย
<laughs>
หมดเลย
เติมวังเติมวัง สาธุสาธุ กลับไปรวยๆเลยนะถูกที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ <laughs> สาธุสาธุ ไปสระมรกต ไปดูปลา <laughs> ถ้าได้น้ำมาหน่อยก็คงจะดีขึ้น <laughs> จ้ะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกมันเริ่มแรงนะ จ้ะ แต่เราก็ระวังสะดุดนะ <laughs> เห็นไหม <coughs> มีไหมมีค่อยๆโยนไป
แต่ว่าเราต้องโดน
ไป ค่อยๆโยน <laughs> จ้ะ โยนโยนโยนให้ปลาเลยโยนทีละหน่อย <laughs> เนี่ยใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆตลิ่ง เริ่มมาแล้ว นะใครมาเที่ยววังพญานาคจะมา เอาอาหารปลามาเลี้ยงก็ได้นะ หลวงพ่อขวัญข้างบนเคยขึ้นไปยังอ่ะ
หนูขึ้นไปแล้ว
หลวงพ่อขวัญนะเนาะโอเค ข้างบนนะ เออเป็นปลาอะไรปลาตะเพียนปะ
นี่ปลาเขามาปล่อยใช่ไหมครับ
มันมีอยู่แล้วฮะ โอ้ยมีเป็ดมาด้วยโยนให้เป็ดกินหน่อยสิ เป็ดไม่เคยมาเนี่ย เรียกมาเรียกสิเรียกสิอ่ะกาบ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 
ไม่ใช่เป็ดนี่ นกเหรอ
ไม่แน่ใจ ไม่กินแล้ว เห็นคนมาจะได้ น่าจะกินเนาะ